พี่น้อง ปาด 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 มาเจอแล้วค่ะ เจอแล้วค่ะ พูดอะตดพูดเลยพี่ ปาด ตัวพี่น้องค่ะ เจอแล้ว อะไรนะ หางม้าบ่ บืด พุ้นนะพี่น้องค่ะ เต็มเลยนะคะ เดินไปเดินมาพ้อค่ะพี่น้อง เพราะแถวนี้เขาเลี้ยงม้าเยอะค่ะพี่น้อง บืด โถ หลายขนาดพี่น้อง บ่เคยกินนะคะ เดี๋ยวจะลองเบิ่ง เอาไปทำอะไรกิน เขาบอกผัด work very good เขาบอกสิ She say work very good ไหม ป๊าดโถพี่น้อง เออ เอาอ่อนๆนะ บ่เคยกินนะคะพี่น้อง ครั้งแรกเด้อ ลองดูนะคะ ไปทำอะไรกินเนี่ย ป๊าด หลายคักหลายแน่ คนอื่นเขาบ่กิน เราลองดูนะคะพี่น้องค่ะ ป๊าด โถ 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 ดู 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 อุ๊บ โอ้ย ไม้ลึก พี่น้องค่ะ อุ้ย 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 ดูสิ ดงมันเลยพี่น้องค่ะ เดินไปเดินมาลัดเลาะ เจออีหลีค่ะพี่น้อง อื้อหือ ไม่เคยกินนะคะ เฮ้ย เขาต้องเอาอ่อนๆ แม่นบ่ จะอันใดอ่อนๆนะบัดนี้ ยังปวดหลังอยู่พี่น้องค่ะ ฮะ ป๊าด ผู้ใหญ่ว่ามึงกินได้ติว่าซั่น กินได้ เห็นเขากินบอกกินอยู่ว่าซั่น ลองเบิ่ง เดี๋ยวพี่น้องค่ะ ป๊าดโถ อ่อนซ้อนเนาะ เอ้ย เป็นเยี่ยมกูก็มีตัวนี้แม่ถ้าเจอ อันนี้หลงป่ามาเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> หลงป่าเด้อนี่ อู้ด พุ้นน่ะ เต็มเลยนะพี่น้องค่ะ โอ้ย ยุยยุยยุย โอ้ย พี่น้อง ได้แล้ว ได้สามผักสี่ผักพุ้นนะมื้อนี้ ป๊าด มีแต่ดอกใหญ่ๆ อันนี้ไม่รู้มันแก่หรือเปล่านะพี่น้อง อุ้ย มันเป็นหนามไหม ไม่รู้อันนี้มันอ่อน อันนี้มันแก่เนี่ย ไม่เข้าใจ อึ๊บ อุ้ย อุ้ย ดูสิพี่น้องค่ะ ปูน ตดพุ่นเลย ถึงนู่นเลยเนี่ย อาจจะแก่ไปแล้วนะเนี่ย แต่มันดังเปาะๆนะ ป๊าด ตัวพี่น้องค่ะ คักอีหลี คักอีหลี พ้อดงอีหลี ย่างไปย่างมา หลงทางค่ะ เฮ็ดหยังกินน้อพี่น้องเอ้ย อุ้ย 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 เออ สด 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 สด